สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ D-Max นะครับมาติดเป็น 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ บานหน้านะครับ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ จะสังเกตได้ว่าทึบมากๆนะครับ มองไม่เข้าเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ เวลาเรามองจากบนท้องถนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ บานข้างเนี่ยดีมากๆนะครับ ลูกค้าติดเป็นไล่สีนะครับ ซึ่งบานหน้าคู่หน้าเนี่ยติดเป็น ซี เอ็ม ไอ อาร์ นะครับ สิบห้า ตัวข้างหลังเป็น ห้า นะครับ ซึ่งเทียบเท่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เวลาเรามองใกล้ๆนะครับ บานหน้าอาจจะมองทะลุได้บ้างนะครับ แต่คู่หลังนี่ไม่ทะลุเลยนะครับ ผมว่าคู่หลังอะแสงกำลังสวยแล้วก็มองออกกำลังพอดี เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ว่าต่างกันขนาดไหนนะครับ บานหลังอันนี้นะครับ ลูกค้าก็ติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างที่ไม่มีแสงกันบ้างนะครับ หรือแข้งที่แสงน้อยนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างหน้าก็ยังมองทะลุไปฝั่งนู้นได้นะครับ แต่ข้างหลังไม่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนกันนะครับ เนี่ยครับ บานหน้าเราอยู่ข้างในเมื่อกี้ที่ทึบมากๆอยู่ข้างในเนี่ย สมชื่อจริงๆครับว่า Ultra Clear Ultra Clear ตัวนี้นะครับเป็นนาโนเซรามิกนะครับทำให้ตัวของเขาเองนะครับ กันความร้อนดีมองออกดีนะครับ อายุการใช้งานทนนะครับ ถ้าเป็นนาโนของอย่างอื่นนะครับ ก็อาจจะอายุการใช้งานน้อยกว่านี้นะครับ ตัวนี้รับประกัน เจ็ด ปีนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกี้เรารู้สึกว่ามองไม่เข้าเลยนะครับ แต่เนี้ยดูครับ มองออกสบายตามากครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหานะครับ ผมว่าถ้าตอนกลางคืนขับสีนี้นะกำลังดีนะครับ เราก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ใช้รถ เอ่อตอนกลางคืนบ่อยคู่หน้าเนี่ยก็หรือ ซี เอ็ม ไอ อาร์ สิบห้า เนี่ยก็จะเหมาะมากๆกับ ลูกค้านะครับ เนี่ยโอเคนะครับ ที่เขาติดไล่สีอย่างนี้นะครับ บางทีเอ่อข้างหลังนะครับ อยากได้ความเป็นส่วนตัวอย่างเช่นให้นมเอยหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของอะไรเงี้ยครับ ก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวเป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาตัวโลโก้ให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านี่ครับ เขาจะเป็นตัวทึบเข้มมากนะครับ ตัวของ สาม เอ็ม คิต สาม เอ็ม Ultra Clear Ceramic นะครับ เป็นโลโก้แบบนี้นะครับ จะได้รู้กันนะครับ เผื่อเวลาเราติดตัวไหน จะได้รู้ว่าเป็น สาม เอ็ม ตัวไหนนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เก็บงานดีนะครับ ได้สีที่เป็นธรรมชาตินะครับ อาจจะออกฟ้านิดนึงนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการมองออกจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เรามองสีของรถนะครับ ก็ได้สีที่เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยข้างหน้าคือใสมากๆครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนในตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาข้างหลังนะครับ ที่เป็นบานที่ทึบมากๆนะครับ ก็มองออกได้ดีนะครับ เนี่ยผมมองว่าถ้าใครชอบ เข้มนะครับ แล้วก็ มองออกได้ดีนะครับ สาม เอ็ม Ultra Clear Ceramic เป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ผมว่าได้สีที่เป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับ เวลาเราติดนะครับ ดำเข้มนะครับ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างฟิล์มนะครับ ก็เข้ามาดูกันที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้ายังไงขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์ให้หน่อย กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ